อยู่หนองผือนานายเหมือนเป็นร่มทรายเย็นใจพระเนรและโยมมากมี พอล่วงพรรษาที่สี่ขึ้น14ค่ำเดือนสี่2492คันและธาตุครองเริ่มจะมองพลันพระอาจารย์มั่นป่วยลง พระและเนรต่างพะวง จิตเคยมั่นคง ต่างองค์ต่างมีกังวล ด้วยคิดห่วงใยอยู่ในกมลกระวนกระวาย ห่วงใยในพระอาจารย์ เริ่มเจ็บป่วยโดยทั่วไป มีไข้และไอ รุมเข้าผสมกัน ต่อมาอาการนับวันส่งกับสุดเรื่อยไป ท่านบอกทันทีไม่มียาใดจะมารักษาได้เลย ต่อให้หมอเทวดาชั้นพรหมชั้นฟ้า ลง มารักษามิได้หรอก ท่านเคยเตือนเอื้อนเอ่ยให้รู้เลยล่วงหน้า มาตั้ง3 ปีหน้าจะรู้ดีนี่ก็ถึงวันอีกไม่นานนับแต่นี้ ที่ป่วยนี้ครั้งสุดท้าย ไม่มีวันหาย อย่าไปอะไรกับมัน เป็นวัฏจักรที่เขาทำงานในกายพลัน เรื่อยไปทั้งวันและคืน ยาไม่มีผลอันใด นอกจากไฟ ที่ได้มาจากฟืน เข้าสนิทกลมกลืนคือฟืนไฟ นั่นแหละเป็นของแน่ ท่านพูดกล่าวเตือนไม่มีเชือนแช ไม่มีผันแปรเป็นอื่น แม้ท่านจะได้รับความลำบากทางขัน เพราะโรคภัยเบียดเบียนจนสุขภาพทรุดลงเป็นลำดับก็ตามแต่การบิณฑบาตฉันในบาตรและฉันมื้อเดียวที่เคยดำเนินมาท่านก็ยังอุตส่าห์ประคองของท่านไปไม่ยอมลดละปล่อยวาง เมื่อไม่สามารถไปสุดสายบิณฑบาตได้ท่านก็พยายามไปเพียงครึ่งหมู่บ้าน ต่อมาญาติโยมและพระอาจารย์ทั้งหลายเห็นท่านลำบากมาก จึงขออาราธนานิมนต์ท่านไปแค่ประตูวัดแล้วกลับจนไปไม่ไหวจริงๆท่านยังขอบิณฑบาตบนศาลาโรงฉันและฉันมื้อเดียวตามเดิมเราคนดีต้องอนุโลมตามความประสงค์ท่านทุกระยะไปด้วยความอัศจรรย์ในความอดทนของนักปราชญ์ชาติอาชาใน อาการของท่านรู้สึกหนักเข้าไปทุกวันท่านจึงประชุมเตือนบรรดาศิษย์ให้ทราบ
ผมน่ะต้องตายแน่นอนในคราวนี้ดังที่เคยพูดไว้แล้วหลายครั้ง แต่การตายของผมเป็นเรื่องใหญ่ของสัตว์และประชาชนทั่วๆไปอยู่มาก ถ้าผมตายที่นี่จะเป็นการกระเทือนและทำลายชีวิตสัตว์ไม่น้อยเลย สำหรับผมตายเพียงคนเดียว แต่สัตว์ที่จะพลอยตายเพราะผมเป็นเหตุนั้นมีจำนวนมากมายเพราะคนจะมามาก ทั้งที่นี่ไม่มีตลาดแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอย่างไรขอให้นำผมออกไปตายที่สกลนครเพราะที่นั้นเขามีตลาดอยู่แล้ว คงไม่กระเทือนชีวิตของสัตว์มากเหมือนที่นี่ฉะนั้นจึงขอให้รีบจัดการให้ผมได้ออกไปทันกับเวลาที่ยังควรอยู่ในระยะนี้เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ที่รอตายตามผมอยู่เป็นจำนวนมากให้เขาได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเขาโดยทั่วกัน
และแล้ว วันที่กลายเป็นวันมหาเศร้าโศกโลกหวั่นไหวเพราะความวิปโยคพลัดพรากจากสิ่งที่รักเคารพเลื่อมใส ก็ได้ระบาดขึ้นแก่ชาวบ้านชาววัดอย่างสุดจะอดกลั้นไว้ได้ วันนั้นคือวันที่ประชาชนญาติโยมและพระสงฆ์จำนวนมาก เตรียมแคร่มารอรับท่านพระอาจารย์มั่นที่บันไดกุดีเพื่อหามท่านออกจากวัดหนองผือไปสู่สกลนคร ครั้นถึง วันท่านจำต้องจากพรากไปไกล จากน้องพื้นนานายที่เคยได้อยู่ สู่สกลนคร ชาวบ้านนั้นพากันราวร้อนแสนอะไรอาวรณ์ร้อนดังไฟสุมอก แสนวิตกวิปโยคโศกใจ พระเนนยิ่งมองไม่ว่าจะมองแห่งใด มวลแมกไม้ก็เหมือนกรอบใบตายยืน ขบวนหามและผู้ติดตามมาขอดู ให้รันทดสลดหดหูมาถึงบ้านผู้พักอยู่หลายคืน ฝ่ายว่าพระอาจารย์มั่นท่านคอยเร่งทยอยพาท่านไปอย่าช้าเลยในเรื่องอื่น ทุกวันคืนท่านคอยเร่งสั่งการ หากคืนมัวช้าคอยทวงเวลาไปนานจะไม่ทันการด้วยธาตุและขันธ์กำลังจะล้ม คณะศิษย์จึงพากันนำท่านเดินทางต่อไปมิช้ามินานก็ได้มาถึงอำเภอพนานิคมแล้วมีญาติโยมนำรถยนต์มารับท่านต่อ ตอนเช้าราว7 น.พอฉันแล้วจร ถนนขรุขระลุ่มลุ่มดอนดอนกว่าจะถึงสกลนครก็ตอนเที่ยงวันนั้นพอดี หมอฉีดยาให้ท่านหลับตั้งแต่ก่อนออกเดินทางถึงวัดสุทธาวาสแล้วยังคงหลับต่อไปในกุฏิท่านตื่นมาอีกที ตอนสองยามจากนั้นเรื่อยมา ภาราหะเวปัญจขันธา อาการที่ท่านบอกลา ธาตุขันธ์นั้นก็ชัดเจนให้เห็นทวี ท่านนอนสีหาสยาตละธาตุละขันธ์อันทุกรุมลมหายใจละเอียดนุ่มเบาแผ่วสุขุมอ่อนลงทุกทีแล้วหายเงียบไปไม่มีผู้ใดได้เห็นอาการว่าท่าน นิพพานหมดลมปราณนั้นวินาทีใด ทั้งที่นั่งอยู่แทบติดกายแต่ไม่มีผู้ใดรู้ได้ถึงการท่านสิ้นลม ทั้งพระและเณรซึ่งนั่งเรียงเป็นสามแถวอยู่ต่อหน้าท่าน ตาจับจ้องดูอาการของท่านราวกับว่าจะไม่หายใจ แต่ไม่มีใครสามารถรู้ว่าท่านได้สิ้นลมไปแล้วแต่วินาทีใดเพราะอวัยวะทุกส่วนมิได้แสดงอาการผิดปกติเหมือนสามัญทั่วๆไปเคยเป็นกันเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจึงพูดเป็นเชิงไม่แน่ใจขึ้นมาว่า
ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ
พร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา ขณะนั้นเป็นเวลา 02:23 น.ตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2492 จึงได้ถือเวลานั้นเป็นเวลามรณภาพของท่าน ขณะที่ท่านอาจารย์ลาสมมุติคือขันก้าวเข้าสู่แดนเกษมไม่มีสมมุติความกังวลใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายอีกซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่พระเณรนั่งรุมล้อมท่านอยู่ เกิดความสลดหดหู่โศกเศร้าเหงาหงอยโศกาอาดูรขุ่นข้องหมองจิต มองไปทางไหนดูมืดมิดไปทุกทิศทุกทางทั้งที่แสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุจุดส่องสว่างไสวไปทั่วบริเวณ แต่หัวใจของพระเณรยามนั้นช่างมืดมิดไปทุกด้าน เสียงไอเสียงจามเสียงบ่นพึมพำฟังไม่ได้ถ้อยได้ความใครอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงอุบอิบพึมพำทั่วบริเวณนั้น บ้างเป็นลมราวจะสลบสิ้นใจไปตามท่าน น้ำตาบนใบหน้าไหลซึมออกมาอย่างสุดที่จะอดกลั้นไว้ได้ ในคืนมหาวิปโยคยามดึกสงัด คืนแห่งการพลัดพรากจากไปของพระอาจารย์ผู้สถิตอยู่ในหัวใจของพระเณร รวมทั้งฆราวาสซึ่งรวมอยู่ด้วยในคืนนั้น ต่างเห็นโลกธาตุเป็นเหมือนยาพิษไปเสียหมดในเวลานั้น